ดอกบัวรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะคะ รุ่นใหม่มาแล้วค่ะ นี่ดอกที่สอง นี่ ดอกใหม่มาแล้วนะคะ อืม แล้วก็กอนี้ก็ออกมาอีกแล้วค่ะ นี่ กอข้างๆ พร้อมกับดอกเล็กๆข้างล่างนี่ เห็นไหมคะ ตรงนิ้วชี้ นี่ค่ะ อากาศร้อนดอกไม้ก็เริ่มบานนะคะ มีอยู่หลายกอในอ่างเดียว อันนี้จะเป็นห่อผ้าค่ะ ที่ห่อปุ๋ยออสโมโคสไว้ มัดจุกยาง แล้วก็ยัดลงไปในอ่าง ไม่ต้องซื้ออ่าง ไม่ต้องซื้อปุ๋ย บัวราคาแพง แล้วก็บางทีก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง เอาออสโมโคสนี่แหละค่ะ ตอนนี้ออกกันใหญ่เลย นี่ ช่วยน้องออกมาหน่อย เพราะว่าใบแก่นี้ก็เตรียมจะโรยลาแล้ว อย่ารีบดึงใบแก่ออกนะคะ เพราะว่าจะมียอดอ่อนๆอยู่ในก้านใบ แบบนี้ แบบนี้ ฮกหลงเขา ทิ้งใบแล้วออกยอดใหม่ค่ะ เป็นแถวเลย เดี๋ยวก็เต็มพลึบเลยค่ะ เก็บพริกไปกินหน่อยนะคะ วันนี้ผัดขิง มันแดงอยู่เม็ดเดียวอ่ะ นอกนั้นยังเขียวอยู่เลย เนี่ย พริกเต็มต้นเลยค่ะ จะตัดกิ่งก็ตัดไม่ได้ เพราะว่าเขาออกต่อออกต่อเลยอ่ะ เนี่ย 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 น่าเอ็นดูเหลือเกินเนี่ย เขาติดฝักใหม่เลยอ่ะ ทำให้เราตัดกิ่งไม่ได้ ดูสิแม่คุณ ขยันออกจริงๆเลย เนี่ย เนี่ย เต็มต้นไปหมดเลย โอ้ย โทถัง แดงเม็ดเดียว เม็ดเดียวก็เม็ดเดียว เอาไปผสมกับพริกในตู้เย็น อืม น่าเอ็นดู สวัสดีตอนเย็นนะจ๊ะ น้องเดหลี น้องเดหลี ออกกันสะพรั่งเลยจ้ะ พออากาศร้อนมาถึง ไปทำกับข้าวก่อนนะจ๊ะ แตกมากันใหญ่เลยนะจ๊ะ แตกมากันใหญ่เลยค่ะ กระถางก็ชำนะคะ ตัดข้อ ตัดข้อ ได้ผลดีทุกต้น ได้ผลดีทุกต้น ขยับให้เกาหน่อย หมุนหมุนหมุน หมุนให้พิงดีๆ อืม อันนี้ก็เหมือนกันหมุนหน่อย อืม สวยงามค่ะ พอแล้วเติบโตดี ลอกให้ อืม โตไวๆนะแต่เอง รักนะจุ๊บจุ๊บ